Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำพาสต้าเห็ดหอมสูตรง่ายๆกันค่ะ ก็ไปเตรียมตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อย อันนี้เป็นน้ำมันมะกอกแบบสเปรย์นะ ให้เรานำเห็ดหอมที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ ลงไปผัดให้สุกค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เป็นหอมใหญ่หั่นเต๋าค่ะ แล้วก็มีกระเทียมสับอีกนิดหน่อยถ้ามันแห้งเกินไปให้เพื่อนๆเติมน้ำเปล่าหรือว่าน้ำซุปก็ได้นะคะผัดทุกอย่างเริ่มเข้ากันดี เราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศที่ผสมกับซอสพริกนะคะเพื่อนจะใช้แค่ซอสมะเขือเทศอย่างเดียวก็ได้นะ แต่เราอยากได้ความเผ็ดนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศหั่นเต๋าลงไปอีกประมาณสักสองลูกเป็นมะเขือเทศท้อเนาะ คอยเติมน้ำเรื่อยๆนะคะ เพื่อนเดี๋ยวมันจะแห้งจนเกินไปผัดให้มะเขือเทศมันเริ่มนิ่มนะคะ แล้วก็จะปรุงรสด้วยเกลือค่ะแล้วก็พริกไทยดำป่น แล้วก็ใบออริกาโนแบบแห้งนะคะ ไม่ใส่ก็ได้นะ จริงๆ ถ้าใส่มันก็จะได้แบบมีความเป็นอาหารอิตาเลียนนะคะ กลิ่นมันจะออกหอมๆ จากนั้นก็จะเป็นเส้นพาสต้าที่เราต้มสุกแล้วนะคะ เมนูนี้จริงๆมันก็เป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นเนาะ เราต้มเส้นพาสต้านี้ไว้หลายวันแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาทำนะคะ ให้มันแบบหมดๆไปเนาะ เดี๋ยวนานไปจะไม่อร่อยนะคะผัดทุกอย่างให้เข้ากันเพื่อนๆจะลองชิมรสชาติดูเนาะ ถ้าอยากจะเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่ชอบค่ะ สุดท้ายเราก็จะใส่ผักชีนะคะ สักนิดหน่อยแล้วก็ปิดเตาได้เลยเนาะ สีเขียวทิ้งลงไปนี่ก็จะดูน่ากินมากขึ้นนะคะ